สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Today Show Today Show ของผมวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งคนในวงการศิลปิน
ครับ
วงการแสดงอย่างพวกเราจะต้องภาคภูมิใจ เพราะวันนี้ทอล์กโชว์ของผมแขกรับเชิญของผมเป็นศิลปินแห่งชาติประจำปี 2566 สาขาศิลปะการแสดงและเพลงฉ่อยครับ
ค่ะ
ใคร
น้าโย้ง
นายโยงโยงไหนไง
นาย โย้งเชิญค่ะ
ไม่ใช่ครับเชิญยิ้ม
เฮ้ย
ไม่
ไม่ใช่เหรอ
เชิญค่ะ
ทำไมอ่ะ
อ๋อเหรอจริงป่ะ
ทำไมยงเชิญข้า
ก็เขาไปโรงแรมน้าโย้งเชิญค่ะ
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่ยงเชิญยิ้ม
ไม่มีก็ไปไหนก็บอกน้าโย้งเชิญค่ะเชิญค่ะมีไหมน้าโย้งเชิญยิ้มไม่มี
อ่า
ไม่มีไม่มีแล้วถ้าเกิดไปโรงงานแล้วผู้ชายรับเหรอครับ
น้าโย้งเชิญครับ
อ๋อ น้าโย้งเชิญยิ้มนะครับเป็นศิลปินแห่งชาติประจำปี
ครับ
2566 นะครับคนคนหนึ่งกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้นะโอ้โหยากลำบากสำหรับพวกเราเรามองงั้นนะแต่สำหรับเขาเขามองชีวิตอีกแบบเลย
คือหนูอยากจะบอกว่าตอนที่หนูเข้ามาในวงการแรกๆครับอา หนูก็ได้น้าโย้งนี่แหละเป็นบ้านพักชายคาน้ำพงน้ำพริกเมียน้าโย้งนี่เลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่หนูยังไม่ได้เป็นโก๊ะตี๋นะ
คุณนี่ดีๆนะครับ
ครับ
พึ่งมันทุกคนเลยนะครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ในวงการผมไม่เห็นคุณไม่พึ่งใครเลยนะครับ คุณนี่มันเฮ้ย
ใจเย็นๆใจเย็นครับ
ตายแล้วอย่าจับแน่นเนี่ยครับขอร้องอย่าจับแน่น
เรายังต้องพึ่งพากันอีกเยอะคุณไตรภพ
โอ้โหอย่าจับแน่นแต่เขาเป็นอย่างนั้นจริงๆเขาเป็นที่พึ่งได้จริงๆแล้วก็เรื่องราวที่จะคุยกับเขาในวันนี้ก็เป็นบางส่วนผมพูดเขาว่าถ้าเกิดคุยเขาจริงๆแล้วน่าจะใช้เวลาสักอาทิตย์หนึ่งถึงจะจบเรื่องเขานะฮะถึงจะจบเรื่องเขาเพราะว่าเรื่องเขาอ่ะมันมากมายหลายหลากด้วยกันแต่อย่างหนึ่งที่แน่ๆที่เขามีและน่าเอาเยี่ยงอย่างที่สุดเลย
จริงๆ
ใจสู้ครับ
ครับ
สู้จริงๆถ้าเกิดท่านพลาดพรุ่งนี้ท่านจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ช่วงทอล์กโชว์ครับทอล์กโชว์ของเราในวันนี้โดยส่วนตัวกันเลยเป็นความภาคภูมิใจของตัวเองมากๆที่ได้เชิญคนคนนี้มาออกรายการได้เชิญคนที่มีชื่อว่าพิเชษฐ์เอี่ยมชาวนามาออกรายการพูดชื่อนี้ขึ้นมาท่านผู้ชมและใครพิเชษฐ์เอี่ยมชาวนาไม่รู้จักแต่ถ้าพูดว่าคนคนนี้คือนายโย่งเชิญยิ้มท่านผู้ชมต้องรู้จักเขาอย่างแน่นอนท่านผู้ชมครับคนคนหนึ่งซึ่งอยู่ในวงการศิลปินแบบนี้มาหลายแขนงมากจนสุดท้ายคนจะรู้จักเขาส่วนใหญ่ก็รู้จักว่าความเป็นตลกเป็นตลกที่ว่าสามารถเล่นเพลงโน้นเพลงนี้ทำโน้นทำนี้ได้แต่กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้มันเป็นเวลาอันยาวนานเหลือเกินและเมื่อเขามาถึงจุดจุดหนึ่งของชีวิตเขากลายเป็นศิลปินแห่งชาติประจำปี 2566 และสาขาที่เขาได้เป็นคนแรกเลยนะครับที่ได้ ในสาขานี้ วันนี้เขามาร่วมรายการกับเรา เราจะพูดคุยกับเขา รู้จักประวัติของเขารู้จักความคิดของเขาและรู้จักว่าเขาคิดอะไรและทำอะไรกับวงการไว้บ้างขอเชิญท่านผู้ชมพบกับน้าโย้งเชิญยิ้มครับ สวัสดีครับโย่งสวัสดีครับสวัสดีครับครับเชิญนั่งครับโย่งครับขอบคุณมากๆที่มาร่วมรายการ
สวัสดีครับพี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสมาคิดถึงครับ
ผมชื่นชมคุณนะแล้วก็ภูมิใจในตัวคุณจริงๆสาขาที่ได้รับศิลปินแห่งชาติประจำปี
คิดถึงพี่ ขอบคุณครับ
2566 เนี่ย
ครับ
สาขาที่ได้รับคือสาขา
ศิลปะการแสดง
พื้นบ้าน
พื้นบ้านเพลงฉ่อยครับ
เพลงฉ่อย
ครับ
และเป็นคนแรกของวงการเลยที่ได้รับ
ของตลกนะฮะของตลกที่ได้สาขาและ
ฮะ
ศิลปะการแสดงบวกด้วยพื้นบ้านและเพลงฉ่อยเนี่ยคนแรกแต่ว่าป่าต๊อกนี่ก็คือศิลปะการแสดงตลก
เนี่ย ใช่ใช่ปะต้อได้แล้วแต่ว่าของคุณนี่เป็นคนที่สอง
ครับ ใช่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  ครับคนที่สองแต่คนแรกที่ได้พื้นบ้าน
ที่ได้พื้นบ้าน
ของตลกครับ
ใช่ใช่ ดีใจไหม
ดีใจมากครับตกใจ
จริงๆเหรอโย่งดีใจจริงๆเหรอดีใจมาก
ดีใจพี่ครับดีใจตอนนั้นผมถ่ายละครอยู่นักข่าว
เหรอยังไงอ่ะ
บอกนายโย่งนายโย่งได้เขาให้เป็นศิลปินแห่งชาติแล้วนะก็ตกเฮ้ยจริงเหรอผมก็บอกเอาจริงๆดีใจครับ
มันตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นครับก็
กี่ปีแล้วโย่งอยู่ในวงการมันทั้งหมด
โอ้โหตั้งแต่พ.ศ. 2529เนี่ยเข้ากรุงเทพครับแต่ว่าจะกี่ปีอยู่โรงเรียนชั้นป.5 หัดเพลงฉ่อยแล้วครับ
หัดแล้ว
หัดเพลงฉ่อยกับป้าหวีดครับ
หัดแล้ว เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอย่างน้อยๆก็ร่วม60 ปี
ครับน่าจะ
ร่วม ใช่เด็ป .5
รวมว่าเกือบ
เกือบ
50 กว่าปีอันนั้นก็
50 กว่าปี50 กว่าปีอยู่จากนั้นมาเลย
50 กว่าปีครับ อยู่อย่างนั้นครับ
จริงๆเป็นคนจังหวัดอะไร
คนจังหวัดพิษณุโลกครับ
พิษณุโลก
อำเภอวังทองครับ
พ่อแม่มีลูกกี่คน
มีคนเดียวครับพี่ครับครับผม
คนเดียวขยันไหม
ขยันขี้เกียจมากๆเลย
ขยันขี้เกียจนะฮะ
ครับขยันขี้เกียจเรียนครับ
ขี้เกียจเรียน
ครับ
แต่เวลาไปบอกใครนะไม่มีเงินจะเรียนพ่อแม่เงินก็เลยต้องออกไม่เกี่ยวเลย
อ้าวมาเปิดเผยรายการนี้
ไม่เกี่ยวเลยมันขี้เกียจเรียน
ขยันขี้เกียจ
เออ
ครับผมแล้วก็แม่ก็คือแม่หากินอยู่คนเดียวทำมาหากินทำนารับจ้างเขามั่งเนี่ยก็
เออ เออ เออ
พ่อผมก็ตายตั้งแต่ ผมตอนนั้น7 ขวบครับพี่ก็เคย7
อืม
ขวบอยู่นะผมอะ
อ๋อเคย
ครับก็เจอเคย7 ขวบอยู่ก็พ่อก็ตายแม่ก็หากินคนเดียว
อืม
ผสมกับเงินทองไม่มีด้วยก็ไม่ค่อยมีด้วยก็เลยได้เอาเงินทองไม่มีเนี่ยอ้างว่าไม่ได้เรียน
เป็นโอกาส
ครับ
ไม่ต้องเรียนไป สบายไปแต่
<laughs> จบป .7 ครับ
ป .7 จบป.7
ตอนนั้นมีประถมตอนปลายครับพี่มันจะมีป.6
จบป .7 ใช่
ป.5 ป.6 ป.7 ป.5
ใช่
นี่ผมหัดเพลงฉ่อยก็ป้านกหวีดเป็น ท่านเป็นเพลงฉ่อย เป็นสองอย่างเลยเป็นเพลงฉ่อยแล้วก็เป็นพี่สาวของพ่อผมด้วย
ใช่ ท่านเป็นเพลงฉ่อยด้วยเป็นพี่สาว
ครับเป็นสองอย่าง
เอาไปสองอย่างเลยดีมากดีท่านไม่ได้สามอย่าง
ครับ <laughs>
เดี๋ยวฉันจะปิดรายการเลยนะพอแล้วนะฉันจะไม่คุย
พอ อย่าเพิ่งดิพี่แต่เพิ่งดิคุยก่อน
ท่านผู้ชมครับ
นานๆได้มา
เด็กพิษณุโลก แล้วก็เรียนหนังสือจบแค่ป.7 แต่ตั้งแต่ป.5 แล้วท่านผู้ชม เอามาก่อนแล้ว
ครับ
มันชอบท่านผู้ชมคนเวลาเด็กถ้าไม่ชอบฝึกก็ไม่ได้นะเพลงฉ่อย
ครับ มันชอบพี่ครับเวลา
อันนี้มันชอบท่านผู้ชม
ชอบตั้งก็ก่อนหัดเพลงฉ่อยก็เวลาทำอะไรให้เพื่อนๆได้หัวเราะหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาขำเอ้ยเด็กคนนี้มันตลกดีอะไรเงี้ยขำด้วย ผมกลับมาบ้านถ้าเห็นรอยยิ้มจากการกระทำของผมแล้วเนี่ยการทำของผมแล้วเขายิ้มเนี่ยผมจะกลับมานอนแบบมีความสุขมาก
มีความสุขเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้ว
ครับ ครับหัดเพลงฉ่อยก็งานก็พอมีแต่ว่าไปหัดลิเกด้วย
นี่ไงเพราะว่าเชงฉ่อยตอนนั้นจริงๆนะในสมัยนู้นนะเมื่อประมาณ50
ไปฝึกลิเก
ปีเนี่ยนะ
เขา
มันจะสู้ลิเกยังไม่ได้แล้วมันเริ่มลง
ใช่เริ่มครับตอนที่ผมขึ้นไปรับเนี่ยมันเริ่มละ ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆก็เลยไปฝึกลิเกต่ออายุเท่าไหร่ไปฝึกลิเก
ครับ ประมาณ15 16ประมาณนี้ครับ
เหรอครับ
ครับ
ยังอยู่ที่แถวนั้นอยู่หรือเปล่า
ยังอยู่แถวนั้นครับแต่ว่าผมก็ ที่ฝึกลิเกก็ไกลจากบ้านประมาณ30 กิโลประมาณนั้นครับผม
ฝึกนานไหม
ฝึกไม่นานนะครับฝึกไม่นาน
เพราะว่าเพลงฉ่อยเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
เราก็เป็นคนตลกเฮฮาอยู่แล้ว
เขาก็พอดี ครูให้เป็นตัวตลก
นั่นไง
เพราะเสียงก็อย่างนี้แล้วรูปร่างก็ผอมไม่ นอกจากผอมก็ ไม่อ้วนด้วยแล้วก็ ครูเขาเห็นเขาก็บอกว่าเป็นพระเอกก็ไม่ได้หรอกมึงอะเป็นตัวโกงไม่มีใครกลัวหรอกว่างั้นมึงเป็นตัวโจ๊กไปเถอะไอ้หนูว่างั้น
เล่นเป็นตลกไปเลย
เป็นตลกครับพี่
15ได้เล่นลิเกแล้วเป็นตลกครับท่านผู้ชมแต่ยังอยู่แถวนั้นนะยังอยู่พื้นบ้านอยู่แถวนั้นนะ
ครับ
ครับพระเอกก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับพี่
ตัวโกงก็ไม่ไหว
ครับไม่ไหวครับ
ตลกไปแล้วกัน
ก็เล่นอยู่กับครูหอมหวนเล็กครับครูติ่งทีนี้ว่าจากครูมาก็เด็ดหล่นเล่หลายคณะล่าสุดก็อยู่กับศักดิ์นรินทร์ดาวร้าย
คำว่าล่าสุดเนี่ยอยู่ในวงการลิเกกี่ปี
ละโอ้เป็น
นั่นไง
สิบกว่าครับ
ท่านผู้ชมครับนอนวิกนอนวิกนอนไปนอนมาไปอยู่เงี้ย
ประมาณ 10 กว่า ครับโอ้ยอดอยากพี่ครับบางทีโอ้ย ข้ามน้ำข้ามท่าฝนตกก็ต้องลุกขึ้นมาเอาผ้าพลาสติกคลุมหัวอะไร ความบักของที่ไปเล่นลิเกแต่มันเป็นความสุขที่เราได้เล่นได้เห็นคนดูยิ้ม ตรงนั้นแหละครับความสุข
คือคิดแค่นั้นในชีวิต
ครับ
ไม่คิดเยอะ
ไม่ได้หวังอะไรครับพี่
ครับ15นะครับท่านผู้ชมเริ่มมาอย่างนี้แล้วก็ใช้ชีวิตเริ่มอยู่เป็น10 ปีนะไอ้10 ปีที่ว่านี่ก็มองปั๊บก็25ถูกไหม
ครับ
มองออกมองดูตรงนี้ก่อนนะ
สิบกว่าปีฮะ10 กว่าปีไปวิกก็เขาเงี้ยบางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้แต่มันจะมีช่วงความสุขอยู่ตอนที่คนดูมาดูเราเล่นเท่านั้นเองครับ
นั่นคือที่คิดทั้งหมดเท่านั้นเอง
ครับ
แม่ใครเลี้ยงอ่ะ
พูดถึงแม่เนี่ยมันผมอ่อนไหวครับคือ ยังจำได้ว่ามาอยู่กรุงเทพเนี่ยแม่มาหาผมเนี่ย แม่นั่งมอเตอร์ไซค์มาลงรถไฟที่สถานีดอนเมืองครับพี่นั่งรถไฟมาจากพิโลกแล้วแกก็ไม่มาแท็กซี่อะไรครับพี่ แกมาตุ๊กๆเอ้ยแกมามอเตอร์ไซค์มันถูกกว่า20
มอเตอร์ไซค์
บาทยังไงไม่รู้แล้วก็แม่ก็จะใส่เสื้อดอก เขียวๆดอกขาวๆแล้วเห็น มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยเสื้อแม่ก็จะพิ้วผมนั่งอยู่ปากที่บ้านเนี่ย
เห็นเลย
ปากซอยจะเห็นรถมอเตอร์ไซค์เลี้ยวเข้ามาภาพนี้ยังจำติดตาจนแม่ผมเสียไปแล้ว บางวัน ผมอะมานั่งน้ำตาไหลอยู่ตรงที่เคยนั่งแล้วเคยเห็นแม่ มอเตอร์ไซค์พาแม่เลี้ยวมาในซอย ก็ ไม่รู้นะมันความเป็นจริงก็มันไปเป็นไปไม่ได้แต่ความคิดมันเป็นไปได้ว่า ณตอนนี้นะ
ถ้าแม่ยังอยู่
ถ้ามีมอเตอร์ไซค์สักคันพาแม่มาหาเราได้ คุณจะเอาเท่าไหร่
โอ้โห นี่คือชีวิตจริงๆของมนุษย์นะ
ครับพี่
เมื่อเวลาวันหนึ่งเราไม่สามารถทำได้
ครับ
แล้วไม่รู้จะย้อนอดีตกลับไปยังไง
มันย้อนไม่ได้ครับพี่
แต่คิดถึงจริงๆ
ถึงก็คิดว่าน่าจะมีมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งพาแม่เรามาแบบวันนั้น
จะเอาเท่าไหร่ให้หมดเลย
ให้ครับ แม่อยากกินอะไรจะให้กิน จะซื้อให้แม่กิน แม่ไม่ทันกินของอร่อย แม่ไม่เคยไม่ทันได้แต่งตัวดีๆอย่างที่ลูกอยาก จะหาให้แม่แต่ง แม่ไม่ทันเห็นลูก ประสบความสำเร็จ พอสมควร ยังไม่เห็นลูกมีบ้านมีช่องมีที่อยู่ที่อาศัยที่ ซุกหัวนอนอย่างที่จะพอจะมั่นคงให้พ่อแม่สบายใจได้ยังไม่เห็นเลยครับ แล้วแม่ก็ ไปแล้ว
ครับ กลับไปที่ชีวิตของเรา
ครับ
ในการแสดงนิดเดียว
ครับ
กลับไปนิดนึงว่า เรามาเล่นตรงนี้แล้วเรามารู้จักกับ พวงกับนงได้ยังไง
อันนั้นเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เล่นลิเกแล้วครับ
เป็นเพื่อนกันมา
ครับน้าพวงนี่เป็นตั้งแต่
เขาทำอะไรเขาเล่นอะไรลิเกเขาทำอะไร
ตอนที่ผมเล่นเป็นตัวโจ๊กใหม่ๆเนี่ยเขาตีตะโพนครับน้าพวงครับตีตะโพนแล้วผมเป็นตัวโจ๊ก
ตีตะโพน
แล้วก็
นง
นงเจอที่หลังพวงครับครับน้าพวงเนี่ยเขา
อ๋อ
เป็นคนไม่เหมือนเดิม
ยังไงอ่ะ
ตอนเจอที่แรกเขาตีตะโพนผมเป็นตัวโจ๊กพอห่างกันมาเจออีกทีเขาเป็นตัวโจ๊กผมก็เป็นตัวโจ๊ก ยังเป็นตัวโจ๊กอยู่พอห่างกันอีกที ผมก็เป็นตัวโจ๊กเขาก็เป็นพระเอก
อ๋อเหรอ
ห่างกันไปอีกผมก็เป็นลูกน้องของสังรินดาวร้ายเขามีคณะเป็นของตัวเองชื่อพระสังแก้วประเสริฐ
อ๋อ อ๋อเหรอ
มันไม่เหมือนเดิมครับ
อ๋อเป็นคนไม่คงเส้นคงวา
ครับมีผมนี่แหละครับเป็นตัวโจ๊กตลอดมาครับ
อ๋อเขาเจริญเอาเจริญเอา
ครับมันเจริญมันได้ใจมันก็เจริญเอาเจริญเอา
อ๋อแล้วเขา
ครับ
แล้วนงอ่ะ
แล้ว นงเขาก็เป็นพระเอกครับ
อ๋อเหรอ
ครับผมก็เป็นตัวโจ๊กของผมครับ
อยู่อย่างนั้นอ่ะ
ครับ
อยู่อย่างนั้นอ่ะแล้วมารวมกันได้ไงสามคนตอนหลัง
อยู่ ก็ มาเล่น ตลกอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเธอได้ ล่อนไปหาคณะโน้นคณะนี้ก็ไม่มีใครรับสักทีก็ ไปคณะพี่โน้ตเขาก็เต็มเขาก็ไม่เจอพี่โน้ตไปคณะพี่เทพโพงามเขาก็เต็มกันอยู่ไปคณะชวนชื่นพอดมก็บอกว่าอุ้ยมันเต็มกันอยู่ไอ้หนูเอ้ยไปหาเพชรดาราฉายเขาก็บอกว่ารับไม่ได้มันเต็มกันอยู่จนกระทั่งได้อยู่กันน่ารักผมเข้ามาวันที่29พ.ศ. 29 เดือนกรกฎาคมพ.ศ. 2529 ครับเป็นวันอังคารครับพี่ครับ แล้วก็ได้งานได้อยู่กับคณะน่ารักวันที่12เป็นวันเสาร์ในเดือนเดียวกันนั่นแหละครับ
นั่นเป็นครั้งแรกที่ได้อยู่คณะ
ดีใจมาก แล้วผมก็คิดว่าชีวิตผมสำเร็จแล้ว คือผมตั้งใจ
คณะน่ารักนี่ของใคร
มีออสน่ารักเคนโด น่ารักแล้วก็มีคุณเพชรดาราน้อยที่เขาอยู่ด้วยกันพอดี คณะเขาแยกกันไป สองคนหรืออะไรก็ไม่รู้พอดีเขาขาดตัวอยู่พอดีผมก็ได้ไปอยู่กับเขา
เลยได้เข้าไปอยู่
ก็มาฝึกเล่นกับเขาผม ที่ผมหิ้วกระเป๋ามาผมคิดว่ามันน่าจะเล่นได้ผมไม่เคยเล่นครับ ไม่เคยเล่น
แล้วจริงๆพอเสร็จอยู่กับเขานานแค่ไหนถึงจะมาตั้งคณะกับ
อ
พวงกับหนง
ยู่คณะน่ารักเกือบปีแล้วก็มาอยู่คณะเด่นรวมดาวแล้วล่าสุดก็ เขาก็แยกไปตั้งคณะหรือว่าแยกไปทำธุรกิจก็เหลือผมก็พี่ยาวอยุธยาครับพี่แล้วก็ผมแยกจากพี่ยาวด้วยเหตุผลผมอยากเปลี่ยนการเล่นของผมเป็นการพูดเอาคำพูดมาเล่น
มา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
เล่าเรื่อง ครับ
คุณเล่นได้คนเดียวไม่มีใครเล่นได้แบบคุณ
ผมอยากเล่นแบบนั้นบ้าง
วิธีพูดไม่รู้เรื่องไม่มีใครทำได้
ครับผมก็บางทีพูดไปแล้วผมยังไม่รู้เรื่องเลยครับ
คุณเป็นคนเดียว <laughs> คุณเป็นคนเดียวจริงๆคุณเป็นคนที่สุดยอดมากๆเลยแล้วก็เสร็จแล้วก็ได้มาตั้งคณะกัน
ครับพศ 2538 ผมตั้งคณะครับตั้งคณะเป็นโย่งพิษณุโลก
น่ะ
แล้วก็ได้รับความกรุณาจากผู้ใหญ่ใจดีครับ ในช่วงนั้น ผมได้ ไปเล่นรายการหนึ่งซึ่งเป็นรายการที่ตลกคณะไหนไปก็ดัง
ครับ
รายการถวายไลท์โชว์ผมยังจำ ไม่เคยลืมครับ
รายการผมเองครับรายการของผมครับช่วงไลฟ์โชว์
ขอบคุณครับ ไลท์โชว์ครับ
เขาเอามาฝากครับเขาเอาคุณมาฝาก
ครับตอนนั้น
แล้วก็บอกว่าใช้ได้
ตอนอยู่ก่อนบ่ายคลายเครียดแล้วตอนนั้น
ครับ
แล้วก็มารายการ
ครับ
ถวายไลท์โชว์แล้วก็ หลังจากนั้นคนรู้จักแล้วก็มีงานพออิ่มท้องเลยครับพี่ครับ
ท่านผู้ชมก่อนจะมาเป็นตรงนี้ได้นี่ที่เอามาเต็มหมดแล้วนี่คืออะไรบ้างอยากจะบอกเรา
ค่อยๆ อยากเล่นครับพี่ครับ
ยังไง
ไปเจออะไรก็อยากเล่นไปทีแรกไปเจอพ่อหวังเตะตีกลับไอ้สามอันนี้ครับพี่ครับ อุ้ยพ่อเขาทำไมตีกลับได้สวยงามแล้วก็มันเป็นเสน่ห์ผมก็อยากได้แล้วเมื่อมีโอกาสไปเจอกับพ่อว่าพ่อผมอยากตีแบบพ่อพ่อเขาก็
หัด
ตีให้ดูแล้วก็บอกเอาไอ้โยงมึงไปหัดตีเอานะไปจัดท่าเอา
ไหนลองเนี่ย
ผมก็ท่านตีกลับแล้วท่านร้องเพลงขอทานด้วยครับพี่ครับ
เอาเลยเอา
เดี๋ยวผมขอใส่อันนี้ไอ้นี้หน่อยนะครับมันจะได้ ไอ้นั่น
อ๋อ
มันจะได้จังหวะนะครับ
มันจะได้ครบ คือมันจะเป็นจังหวะท่านผู้ชมฮะเวลาบอกเป็นตลกสมัยนี้ผมนึกว่าถ้าในอนาคตต่อไปข้างหน้าหาอย่างนี้ไม่มีแล้วไม่มีทางฮะ
เขาตีสามนะ
ต่อ ฮะ
ทำบุญทำทานกันเถอะท่านเอ๋ยจะได้เสวยพบเมืองสวรรค์ ใครช่วยใครไม่ได้เมื่อเราตายจากกันไปเสียในวันเอ่ยนี่ใครช่วยใครไม่ได้เออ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 เอยตายจากกันเมื่อเอ่ยใครช่วยใครไม่ได้เมื่อเราตายจากกันไปเสียในวันเอ่ยนี่ เออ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 เอย
โอเคครับ นี่ได้จากพ่อหวังเต๊ะ
ครับ จำมาก็
โอ้โหท่านผู้ชมดูดิมันเหลือเชื่อแล้วอะไรอีกอะไรอีกเวลาผมไม่เยอะผมอยากจะเห็นคุณทำทั้งหมดเลยด้วยซ้ำมีอีกไหมมีอีกไหม
มาฝึกเอา ผมไป ชาดัง บุ้ยมัน มีครับเนี่ยผมตีกลับอันเนี้ยจนได้ห้องดนตรีเลยครับ
อันนี้อะไร อันนี้กลับ เหรอ
เนี่ยสามอันเนี้ยเพราะว่าตีแล้วยายสมเขารำคาญเขาก็เลยทำให้ครับห้องดนตรี
อ๋อเหรอ ยายสมนี่ใครอะครับ
อดีตแฟนปัจจุบันเมียครับ
<laughs> โอเคครับอันนี้อะไรอันนี้อะไรเขาเรียกว่าอะไร
อันนี้กลับกลมก็เป็นกลับที่เขา
กลับกรม
กลับกลมครับผม
นี่ท่านผู้ชมดูเหมือนง่ายนะครับลองไปทำไม่มีทางเลยครับ
ฮะก็
ยากมากครับ
ไปจำมาจากไปฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของ ครูประทีปสุขโสภาท่านศิลปินแห่งชาติท่านอยู่
ครับ ครับ
สุโขทัยครับที่สวรรคโลก
ลองให้ดูหน่อยครับ
นะฮะ ท่านก็จะตีไปแล้วก็ร้องไป
โอ้โห เหลือเชื่อจริงต่อไปครับต่อไปครับต่อไปครับขอบคุณครับขอบคุณครับต่อไปครับ
เจออะไรก็เล่นหมดนะครับ
อะไรอีกอะไรแล้วแต่แล้วแต่เลยฮะแล้วแต่
อันนี้ ก็เครื่องให้จังหวะครับ
มันคืออะไรครับ
มันเป็นกระดูกครับพี่ครับ
เป็นกระดูกจริงนะฮะ
ครับไม่รู้ว่ากระดูกวัวอะไรฮะ
คล้ายๆกระดูกคล้ายๆกระดูกปลาวาฬงั้นนะฮะ
ครับประมาณนั้นนะครับพี่ครับ
ประมาณจริงๆครับจริงๆไม่ได้พูดเลยเป็นกระดูกนะไม่ใช่พลาสติกนะครับ
ไม่ใช่พลาสติกครับเป็นกระดูกครับ
ครับครับ ฮะดูนะฮะ
มันก็เป็นเครื่องให้จังหวะ
เวลาอยู่ในมือเขาจะต่างกับอยู่ในมือคนธรรมดามากๆเลยเขาสามารถทำมันได้แบบเหลือเชื่อจริงนะท่านผู้ชม
ก็
ดูดิฮะ โอ้โห ไม่ว่าอะไรอยู่ใกล้คุณเป็นอาวุธไปหมดเลยนะฮะ
ครับอันนี้ก็เป็น
คุณเป็นอาวุธนี่ช้อนนะฮะ
ครับช้อนในครัวเราเนี่ยครับ
ช้อนไม้ นะฮะฮะ
ครับก็มันก็เป็นเครื่องให้จังหวะได้ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ โอ้โห โอ้โห
ครับอันนี้ก็เครื่องให้จังหวะครับ
โอ้โยงเก่งกว่าที่ผมคิดไว้เยอะมากเลยนะครับมากมากเลยนะครับไอ้พวกนี้คุณเป่าได้ไหมฮะ
เป่าได้ครับ
เป่าได้จริงๆเหรอ
เป่าได้เป่าได้ครับนั่นก็เป่าได้อันนี้ก็คุยอันนี้ก็คุยธรรมดาพวกนี้ก็เลือกเครื่องเป่าหมดแล้วครับ
เอาอันไหนเอาอันไหน อ๋อ แล้วเนี่ยอันนี้
อันนี้ก็เครื่องเป่าครับ นี่ก็เครื่องเป่าฮะ
โอ้โห
เนี่ยฮะ
ดูนะ
อันนี้เป่าผิดครับเขาเรียกเป่าผิด
อ๋อเป่าผิดนะขอโทษครับขอโทษ
ครับ
ด้วยนะฮะ
ผมเคยเป่าถูกแต่ว่า
อ๋อเลยครับ
รายการอื่นผมไม่ค่อยเป่าผิดให้ดูนะครับ
โอ้มีรายการนี้เท่านั้นเองครับ โอ้โหเหลือเชื่อจริงๆฮะ
อันนี้ก็เสียงจะคล้ายๆกันแต่รูปร่างผิดกันฮะก็เป่าเหมือนกันเลย
ตายแล้ว ครับ เพลงเดียวกันเลย
เสียงคล้ายๆกันพี่
ฮะ
อันนี้ก็แซกมันเป็นแซกโซโฟนไฟฟ้านี่แหละครับพี่
อันนี้ ฮะ
ครับ
โอ้โห
มัน ก็เห็นก็อยากได้ก็เลย ซื้อเขา จริงๆไม่ใช่ของผมหรอกครับผมซื้อเขามา
โอ้ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
เฮ้ยมันต้องเอาออกก่อนนะต้องเอาออกครับ
อ๋อเหรอใช่นะฮะ ไม่ต้องเล่นก็ได้นะฮะเอาสักหน่อยก็ได้ฮะ ด้วยความสามารถที่คุณมีอันนี้ยังไม่หมดเลยนะท่านผู้ชมฮะผมเพียงอยากจะบอกว่าไม่มีอีกแล้วนะในยุคต่อๆไปของเราอาจจะมีตลกมีศิลปินอะไรก็ตามแต่ศิลปินที่ครบเครื่องเหมือนศิลปินตลกที่สมัยก่อนทำกันมาคน 50-60 ปีที่แล้วทำกันมาแบบนี้จะไม่มีอีกแล้วเราจะไม่ได้เห็นเพราะคนสมัยใหม่เพลงเรือก็ไม่เล่นเพลงฉ่อยก็ไม่เล่นลิเกก็อาจจะไม่รู้เท่าเครื่องดนตรีนี้ไม่ต้องพูดเลยได้ขนาดนี้มันน้อยมากผมถามคุณจริงๆอันนี้ถามเป็นความรู้จริงๆแหละ
ก็ ครับ
รุ่นต่อจากคุณมายังมีอย่างนี้อีกไหม
ไม่ทราบผมก็ยังไม่เจอครับ
ไม่เจอนะครับหาไม่เจอผมเองอยู่ในวงการนี้มาทำงานนี้มาก็เห็นอยู่ว่าใครเป็นใครหนึ่งในจำนวนคนที่ยอดเยี่ยมมากๆคือพวกคุณ3คนนี่แหละ
ไม่เจอครับ นี่เล่นด้วยความ ครับ
ไม่ว่าคุณจะไปออกงานอะไรคุณไปทำอะไรก็ตามนะมันทรงคุณค่าของความเป็นไทย
ขอบคุณครับ
แล้วก็ยังทรงคุณค่าของความสามารถทั้ง3คนเลยนะฮะที่เห็นนี่เวลาที่คุณได้ศิลปินแห่งชาติถามนิดนึงฮะ ไม่ว่าจะเป็นพวงก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นนงก็ตาม เขาไม่ว่าคุณบ้างเหรอครับว่าทำไมได้อยู่คนเดียวครับ
ครับผมก็หลบๆซ่อนๆเขาอยู่เพราะว่ากลัวเขาจะยึดเขาจะแย่งของผมไปครับ
การที่เราได้ศิลปินแห่งชาติมานี่พวกเขามีส่วนไหมครับ
มีครับผมต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยสร้างงานที่คนมองแล้วคิดว่ามีคุณค่า
ครับ
นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ร่วมทาง
ครับ
ตลอดมาช่วยคิดช่วยทำกัน
ครับ
ครับผมแล้วขอบคุณ ทุกโอกาสที่ผู้ใหญ่ ให้เส้นทางนี้นะครับ ถ้าไม่มีคนดูไม่มีผู้ใหญ่ เปิดโอกาสให้เส้นทางแล้วก็ถ้าไม่มีเพื่อนๆช่วยกันขับเคลื่อน แล้วก็ ขอบคุณหมดเลยครับ
มันก็ไม่มีวันนี้แน่นอน
ขอบคุณทุกท่านเลยครับ ขอบคุณทุกท่าน
เพราะฉะนั้นจึงมีการรู้จักเห็นว่าอะไรเป็นอะไรว่าเรามายังไงได้แล้วมันจนถึงตรงนี้ได้
ครับ
ทุกวันนี้งานก็ยังไม่หยุดใช่ไหมครับ
ไป ครับไปอยู่ครับ
ผมชอบที่คุณพูดว่าอาชีพอย่างเราไม่มีคำว่าเกษียณ
ครับ
จริงไหมคิดอย่างนั้นจริงๆ
คิดอย่างนั้นจริงๆครับ
คิดอย่างนั้นจริงๆ
มีหลายคนถามว่า จะเกษียณเมื่อไหร่แล้วว่างั้นผมก็บอกโอ้ยเราไม่ใช่อายุราชการก็เขา เกษียณมันอายุรับราชการแต่ว่าอาชีพอย่างเรานะมันคงไม่มีเกษียณนอกจากจะ คนไม่ให้โอกาสไม่ดูเราแล้วหรือว่าเราไม่มีกำลังที่จะทำแล้วนั่นแหละคือมันจะเกษียณโดยธรรมชาติ
ทุกวันนี้ยังรับละครอยู่ 3-4 เรื่องอยู่เลยนะฮะ
ครับ
3-4 เรื่องในอาทิตย์หนึ่งนะฮะที่จะต้องถ่ายทำตรงนี้
ครับ ครับ ครับ
เมื่อก่อนไม่เคยทำขวัญนาคนะครับไปไปมาๆเดี๋ยวนี้รับทำขวัญนาคแล้วด้วยนะฮะ
มีคน
ดูเลยครับ
ให้ <coughs> มีคนให้ทำบ่อยครับก็เลยอดไม่ได้เพราะว่าพ่อผมอะเป็นหมอทำขวัญครับ
ฮะ ฮะ
ครับก็เลย
น้ำพริกทำขายก็มาบอกผมนะครับว่าให้ผมโปรโมททำน้ำพริกให้อีกน้ำพริกก็ทำขายน้ำพริกตะโยงเนี่ยนะฮะ
ใช่ <laughs> น้ำพริกตะโยงครับตอนนี้อยู่ใน
ฮะ
TikTok ครับ
นะ
ขายทั่วประเทศแต่ซื้อได้ที่เดียวครับใน TikTok ครับ ครับ
คิดดูนะฮะคือทำทุกอย่างจริงท่านผู้ชมแล้วไม่ว่าทำอะไรก็ตามนะครับมาหาผมนะฮะมาทุกครั้งมาตลอดเวลา
ขาย <laughs> ทำทอล์กโชว์ก็มาหาคุณพี่
เสมอต้นเสมอปลายเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายจริงๆเลยนะครับ
<laughs> ครับ ก็ ขอบคุณครับที่ให้โอกาสทุกครั้ง
มีอะไรอยากจะบอกกับลูกหลานบ้างว่าเนี่ยถ้าเรามาถึงจุดนี้ได้เราทำอย่างนี้ได้สมมติว่าถ้าเขาดูเราอยู่
ใคร ก็ ซึ่ง เพลงฉ่อย พวกเราก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นโซ่ข้อเล็กๆที่เกาะเอา เพลงพื้นบ้านในแขนงนี้มาแล้วก็เด็กรุ่นใหม่ได้รู้จักเพลงฉ่อยมันเหมือนจุดเทียนติดขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าปล่อยไว้อย่างเงี้ยเทียนเล่มนี้ก็จะดับไปมืดไปอยากให้เทียนเล่มต่อๆไปคือลูกหลานเนี่ยมาจุดต่อไปให้แสงของศิลปะ ที่มันเป็นมรดกของแผ่นดิน ให้มัน มีแสงสว่างอยู่ตลอดครับ
อย่าให้หยุดแค่ที่เรา เพลงฉ่อยเป็นของไทยเป็นศิลปะอันมีค่า
ครับ ครับ ครับ
เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมด้วยนะ
ครับ
ของไทยอย่าให้หยุดแค่ที่นายโยง
ครับ
นะฮะผมไม่มีโอกาสจริงๆไม่มีเวลาที่จะพูดถึงเขาได้ทั้งหมดจริงๆท่านผู้ชม ผมว่าเป็นวันน่าจะพูดถึงคนคนนี้ได้กว่าจะมาถึงตรงนี้กว่าจะเป็นอย่างนี้ได้แต่นี่คือเกียรติสูงสุดที่เขาได้รับในชีวิตนี้ครับศิลปินแห่งชาติประจำปี 2566 สาขาการแสดงพื้นบ้านเพลงฉ่อยนายโยงเชิญยิ้มครับ และภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับศิลปินแห่งชาติประจำปี 2566 สาขาการแสดงพื้นบ้านเพลงฉ่อย คุณพิเชษฐ์ เอี่ยมชาวนาหรือนายงเชิญยิ้มครับ
ขอบคุณมากครับสวยจังเลย
ครับผม ยินดีจริงๆแต่คุณมารายการผมถ้าคุณไม่ร้องเพลงฉ่อยผมโดนแน่ๆเลยครับคุณช่วยกรุ
ชอบ เอาเหรอครับพี่ โอ้
ณาร้องเพลงฉ่อยตอนปิดช่วงของเราหน่อยครับ
ปิดช่วงไง
นะใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้ปิดช่วงก็
คุณอย่าทำรูปผมล้มนะครับ
ไม่
โอเคครับขอบคุณครับ
อันนี้รูปผมครับ
อ๋อใช่ครับโทษทีครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับวันหลังไม่ต้องมาแล้วนะครับครับครับโอเคครับ
มาดิไม่ถ้ามาวันหลังไม่ให้มานะผมไม่ไปแล้วผมอยู่นี่เลย
มานะครับ <laughs> พูดอยี่ตลอดเลยนะครับตั้งแต่เอาเข้ามาตอนนี้ตั้งแต่ถวายให้โชว์เลยนะครับเอาเลยครับนี่คือเพลงฉ่อยนี่คือ
เพลงฉ่อยฮะ
มันคือชื่อเพลงอะไรอะไรมีไหมมี
เพลงฉ่อยนี่นะครับแต่ว่าเป็นเพลงทำนองเขาเรียกว่าประ
โอเค
แล้วครับมันจะมีทำนอง
ไม่ต้องคิดก็ได้ฮะร้องเลยก็ได้ครับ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 
เกริ่นไม่ต้องเอาเรา เงยเพลงฉ่อยเพลงชาก็ร้องมาแต่เด็ก ร้องมาแต่เล็กฉันก็จำได้ตอนอยู่โรงเรียนชั้นป.5 ป้าแกหัดให้ ฉัน ก็ร้องเรื่อยมาเอาเป็นว่ายาวไกลวันหนึ่งได้ยินเขาประกาศ ศิลปินแห่งชาติฉันก็ดีใจ ขอบคุณนะครับสนับสนุนขอบคุณนะครับที่สนับสนุนแล้วขอบคุณคุณทั้งหลายขอบคุณทุกใครขอบใจทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนให้สุขใจ เอชาเอ
เอชา
ชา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 หน่อยแม่